กระทรวงสาธารณสุขผลักดันร่างพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบหวังลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล คาดว่าจะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเดือนมีนาคมนี้ แพทย์และบุคลากรสาธารณสุขในนามเครือข่าย เจ็ดร้อย องค์กร นำโดยแพทย์หญิงสมศรีเผ่าสวัสดิ์ ประธานสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมปลอดบุหรี่ เข้าพบนายแพทย์รัชตะรัชตะนาวิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อติดตามความคืบหน้ากฎหมายบุหรี่ฉบับใหม่ ที่จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีและสนช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า กระทรวงสาธารณสุขได้หารือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการคลังและกระทรวงอุตสาหกรรม ในการผลักดันร่างพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบฉบับใหม่ คาดว่าภายในเดือนมีนาคม จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี และในอีก สี่ถึงหก เดือนจะถูกนำเข้าที่ประชุมสนช โดยเชื่อว่าร่างพรบดังกล่าวจะอุดช่องโหว่ของกฎหมายปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการห้ามโฆษณาส่งเสริมการขายอย่างเบ็ดเสร็จ ซึ่งปัจจุบันทั้งรัฐบาลและคนไทยต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคจากการสูบบุหรี่ถึงปีละกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท